รางวัลล่อใจอยู่ที่ สี่พัน บาทครับคู่นี้ วันนี้ก็มีสาวสวยชูป้ายบอกยกด้วยนะครับ น้องเปรี้ยวแล้วก็น้องเอ๋ยนะครับจากมราชภัฏศรีสะเกษ ไม่ สาวถือป้ายของเราไม่ใช่ดีกรีธรรมดาครับปริญญาตรีนะครับโอ้ วิชาเอกนาฏศิลป์ครับว่าที่คุณครูในอนาคตนะครับ
ผู้ชูป้ายนี่ก็ถือว่าสังกัดกระทรวง ศึกษาธิการนะพี่อุทิศ
ครับ
ส่วนทีมงานผู้บรรยายนี่ก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ เนื่องจากติดหนี้เยอะ
ทุกกระทรวงเนี่ยเป็นพี่น้องกันได้หมดครับรุ่งภูธร
นี่ต้อนรับครูแพรครับครูแพรโอ้วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับ
โอ้ยครูแพ้เพิ่นที่หาเอามวยไปเปรียบเด้อ เอ่อวันเกิดคือเก่าครูแพ้ น้องไส้ลาจากสมุทรละ
โอ้มื่อนี้ลุงเทียมรักษาหลานเป็นหนังอยู่สูงระวังตกนะระวังตกนะ
ครูแพ้ส่งเองเด้อเจ้า เด้อ วันที่ยี่สิบเอ็ด หมอลำทำมวยนะครับ โปรโมเตอร์ใหญ่ครับ เจ้าของเวทีจัดเองนะครับผมเองก็ ร่วมอยู่ในคณะด้วยนะครับอ่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับกุมภาพันธ์นี้พบกันที่บ้านเปื่อยนะครับ
โอ้โดนหมัดขวาแล้วพี่อุทิศตอนนี้
เออ
โอ้ดาวเด่นครับ
ดูลีลาแกดูลีลาแก
นี่นะ โอ้น้ำหนักนี่น้ำเงินนี่แบกไปหลายกิโลดูดูครับดูของขึ้นครับของขึ้นนี่พับในไปทีนึงครับมาดูว่าเจ้าดาวเด่นเอายังไง หัวใจมีรอยรั่วไหมอันนี้ขวามาอีกโอ้โหโดนหมัดของดาวเด่นคืนเหมือนกัน
เอาของขึ้นเหรอของขึ้นเหรอ
โอ้ นี่อาจารย์บรรยงภูมิโคกรักครับมือโอ้โห
นี่ ของเอาเอา
หักคอแล้วครับลูกนี้
ของขึ้นของขึ้นก็เลยเจอของซะเลย
โอ้ มาแล้วแดงนี่กันทรารมครับจากบ้านขี้เหล็กนะ บ้านขี้เหล็กตำบลโนนสังน่าจะใช่นะครับ
เออ
ส่วนน้ำเงินนี่ศรีรัตนะครับเจ้านี้นี่ชกทีไรนี่มีปัญหาเรื่องลิ้นทุกทีพี่อุทิศ
เป็นยังไง
อ้าปากบ่อยครับ เนื่องจากลิ้นนี่โอ้อาจจะไปใช้ไม่ตรงที่นะครับ
<laughs>
หมดยกที่หนึ่งนะครับ คู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับคู่ต่อไปนะครับวันนี้มีการถ่ายทอดสดนะครับทางช่องบุญมาทีวี นี่แฟนๆก็สามารถติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นในสนาม ดูว่าใครออกทีวีนะครับแล้วก็ทางเพจของรุ่งภูธรคนข้างสังเวียน นี่แฟนๆติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
มีหลายเพจครับวันนี้เพจงานบ้านเฮาเอง สองพันสิบแปด นะครับโดยคุณสุพรบุตรดาวงศ์แล้วก็เพจหมอลำทำมวยรวมไปถึงเพจรุ่งภูธรคนข้างสังเวียน อ่าพี่น้องสามารถรับชมได้
อบตขวัญมาแล้วครับหมวกแดงวันนี้ เห็นแต่ต่อยหมวกแดงหมดขวัญหมวกแดงก็มีตัวนั้น เอวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เสียชายสุโขทัยครับพัชรินมีจันทร์วันนี้ตัวแทนไม่ว่าจะเป็นสุทินพิญโยท่านกำนันลือสอนแดงเปรมชัย นะครับนี่ตัวแทนครับจากเสียชายสุโขทัยบอสใหญ่ชห้าพยัคฆ์ วันนี้ก็ให้การสนับสนุนนะครับ
ชอก็มาจากชายนี่แหละครับเออ
นี่น้องเปรี้ยวครับน้องเปรี้ยวครับ โอ้ สูงยาวเข่าตีครับ ยกที่สองครับ ดูว่าเกมยกสองครับไปกลับที่ สี่พัน ครับเต็มพันอาจจะไม่เยอะครับ นี่แดงนี่ดาวเด่นสอสิงห์ดำ
อ้าว กล้องปฐพีมาวางไว้ ห้าพัน บาทนะครับตอนนี้แจ้งไปยังเพชรบุญรุ่งครับ ท่านอบตออสนะครับเพชรบุญรุ่งเอามาวางด้วยนะครับ ทางด้านกล้องปฐพีมี ห้าพัน ครับ
โอ้พยายามแย่ด้วยซ้ายครับทางด้านของเก่งกาจครับวันนี้เสียเปรียบรูปร่าง นะครับ เขาบอกว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าดูว่าจะใช้ได้ไหมครับนี่นายกร้านศรีสะเกษ นะครับบรรดาเซียนนะครับประธาน เกียรติจากตำบลท่าลาดครับมือซ้ายของนายกหำเฉลิมพลมาลาคำวันนี้ก็มา แล้วก็โปรโมเตอร์ครับ นายกสามารถนนทศรีครับวันที่สี่นี่อ้าวแฟนๆเดี๋ยวทีมงานผู้บรรยายแจ้งให้ทราบนะครับ เกมยกสองครับเอาเชิญพี่แดงครับเชิญพี่แดง พี่แดงคนเดิม
เลยตีเลย
โอ้โหต่อไปก็แจ้งถึงทีมงาน ฝั่งของทางด้าน เพชรบุญรุ่งกับทางด้านของ ก้องปฐพี
ตอนนี้ก้องปฐพีมาวางไว้ ห้าพัน นะครับ
ลงตัวที่หนึ่งหมื่นครับ หนึ่งหมื่นบาทเพชรบุญรุ่งกับก้องปฐพี โอ้ยเอา แม่มีหมัด อัปคัตครับ ออกอาการเริ่มจะจะเอาเด็กด้วยเข่าขวาไปขวาขึ้นมา
วันนี้ได้ ได้ใหญ่กว่านะครับทางด้านเงินแดงครับ ดาวเด่น สอสิงห์ดำ
ในช่วงในการนี้การกำลังก็รอสักครู่นะ ให้คู่มวยเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะว่ามีที่ไหนบ้าง นะ
โอ้โห
ปุ๊บยัง